กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตพี่น้องจากที่ทางเพจสบายดีแซ่บได้โพสต์ภาพดังกล่าว ทำเอาในส่วนของทางชาวเน็ตเข้ามาพูดแล้วก็คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันทันทีพี่น้องบอกว่า แม่บาดที่นี่ว่าซั่นว่า นี่คือการปิดวิกเองหรือเปล่า ปาดพี่น้อง บางท่านเพิ่นกะบอกว่าอันนี้เป็นงานฟรีเด้นี่ ขนาดงานฟรีหน้าบ้านยังไม่มีใครดู บางท่านเพิ่นก็บอกว่า อยู่ชัยนาทฝนตกจ้า คนก็เลยยังบ่ทันมา มันเป็นหน้าเวทีลิเก บ่แม่นหมอลำ ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า คายอ้อลงโทษมันอย่างหนัก บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดบอกว่า โอ้ my god คนดูเยอะมาก สมกับเป็นช้างชาวนาจริงๆ ปังมาก ปังที่สุด ปาด บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เขาไม่คิดจะเช่าสตูบ้างหรอ ดูไม่ลงทุนอะไรเลย บางท่านก็บอกว่า เอาจอ LED ออกแล้วติ ฉากใหม่บ่นี่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า อันนี้ฉากลิเกจ้า อย่าพากันไปว่าให้แต่เพิ่นหลาย บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ฉากเอย สิ่งแวดล้อมเอย ไม่ลงทุนอะไรเลย ขายบัตรได้ตั้ง 200,000 กว่า กลับไม่พัฒนาอะไรเลย รับอย่างเดียว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถอยหลังลงคลองไป 10 ปีเลยตอนนี้ บางคอมเมนต์ก็ว่า หารสองสิเอาหยังมาลงทุน ถ้าลงทุนก็สิได้จกผู้เดียว นางแบก ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด FC วิจารณ์เดือดกันเลยทีเดียวพี่น้อง หลายคนก็ตกใจกันนะว่า นั่นฉากหรือนั่นเวทีจริงหรือ นี่เขาเรียกหน้าเวที หรือว่าซ้อมกันแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ถึงขนาดว่า เพิ่นซ้อมบ่ คนคือบ่มี ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า อันนี้คือเขาไปเล่นในป่าแม่นบ่ คือบ่มีคนเบิ่ง บางท่านก็บอกว่า เสือกทุกงาน สัมภเวสีขอส่วนบุญ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ท่านนี้ว่าไปเสือกกับเขาซุงาน ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ฉากโบราณมาก ทำไมไม่ลงทุนเลย ไม่เน้นหน้างาน เน้นกลุ่มปิด เวทีตั้งที่หน้าบ้านตัวเอง ไม่ได้เสียค่าสถานที่ เพิ่นก็ว่าแบบนี้ บางท่านก็ว่า ไหนๆก็บ่ได้เสียค่าสถานที่แล้ว คือบ่ลงทุนเวทีให้มันเลิศ ให้มันปังกว่านี้แน่ ถึงแม้จะเป็นเวทีลิเก แต่ก็ทำให้มันเหมาะสมกับฐานะของหมอลำอันดับหนึ่งหน่อย การที่หมอลำอันดับหนึ่งมาขึ้นเวทีลิเก มันต้องสมฐานะไหม ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ก็คือว่าละ การที่ลงทุนอีหยังมันต้องเอาใจในส่วนของ FC แฟนคลับด้วย คือเป็นการให้เกียรติ FC เจ้าของนำ ว่าซั่นว่า การที่ทำให้ออกมาดี ออกมาเป๊ะ บ่แม่นว่ามาเฮ็ดคือจั่งลิเกขอข้าว หมอลำขอข้าว มันบ่แม่น ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้ก็มีการวิจารณ์กันเกิดขึ้นจนได้ หน้าเวทีลิเกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า